ข่าวดีบัตรคนจน โครงการเราชนะจะมีการโอนเงินเข้ามาในบัตรอัตโนมัติครับไม่ต้องมีการลงทะเบียนส่วนการเติมเงินเข้ามาในบัตรนั้นสำหรับโครงการเราชนะสำหรับผู้ถือบัตรคนจนนะครับจะเป็นอย่างไรมีการโอนเงินเข้ามาในวันไหนและเบื้องต้นจะมีการโอนเงินทุกสัปดาห์นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้แจ้งข่าวดีสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะครับท่านจะได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะนะครับเป็นโครงการเยียวยาโควิดรอบที่สองครับแจกเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนครับผมจะได้รับเงินเติมเข้ามาในบัตรโดยอัตโนมัติครับโดยเงินที่เติมเข้ามานี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ครับผมแต่จะสามารถใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหรือจะเป็นนะครับอาจจะเป็นร้านค้าธงฟ้าประชารัฐร้านค้าเราชนะนะครับแล้วก็สามารถใช้กับรถโดยสารสาธารณะได้ด้วยครับผมซึ่งก่อนจะไปฟังรายละเอียดนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยครับผมท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับโครงการเราชนะนั้นนะครับก็เป็นโครงการเยียวยาโควิด สิบเก้า รอบที่สองครับโดยจะมีการแบ่งกลุ่มนะครับของประชากรทั้งหมดนะครับออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับกลุ่มนี้นะครับไม่ต้องลงทะเบียนใดๆครับผมซึ่งก็ท่านก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับโดยผู้ถือบัตรคนจนนั้นนะครับก็จะได้รับเงินเติมเข้ามาในบัตรทุกสัปดาห์ครับผมโดยจะเติมเงินทุกวันศุกร์ครับผมเริ่มวันศุกร์ที่ห้ากุมภาพันธ์หกสี่นะครับไปจนถึงนะครับศุกร์วันที่ยี่สิบหกมีนาคมหกสี่ครับจำนวนแปดสัปดาห์ทุกวันศุกร์แปดสัปดาห์ด้วยกันครับผมท่านผู้ชมครับแต่สำหรับบัตรคนจนนะครับที่จะมีการเติมเงินเข้ามาจะมียอดเงินที่น้อยกว่า สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับเพราะว่ายอดเงิน สามพันห้าร้อย นั้นจะรวมนะครับกับเงินที่ได้รับอยู่ก่อนแล้วก็คือจะได้รับอยู่ก่อนแล้วเช่นปกตินะครับในเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนมีนาคมนั้นจะได้รับเดือนละเจ็ดร้อยบาทถึงแปดร้อยบาทใช่ไหมครับสำหรับเงินที่เติมเข้ามาในบัตรก่อนอยู่แล้วและก็จะได้รับเพิ่มนะครับอีกนะครับ สองพัน นะครับเจ็ดร้อยบาทหรือ สองพันแปดร้อย บาทนะครับเข้ามาในบัตรรวมเป็น สามพันห้าร้อย บาทครับผมซึ่งเมื่อมีการนะครับแบ่งยอดเงินที่จะเติมเข้ามานะครับยอดเติมเข้ามา สองพันเจ็ดร้อย บาทหรือว่า สองพันแปดร้อย บาทนะครับออกเป็นสี่สัปดาห์ต่อเดือนใช่ไหมครับก็คือทุกวันศุกร์นั่นเองในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทถ้าหารสี่นะครับก็จะเป็นนะครับหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่องวดครับหนึ่งเดือนมีสี่งวดด้วยกันก็จะเป็น สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมกับของเดิมที่ได้รับอยู่แล้วแปดร้อย บาทก็จะเป็น สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนครับแล้วก็เดินถัดไปอีกหนึ่งเดือนรวมกันก็เป็น เจ็ดพัน บาทครับผมและสำหรับนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่บัตรคนจนมีการเติมเงินเข้ามาเดือนละเจ็ดร้อย บาทนะครับกลุ่มนี้นะครับก็จะได้รับเงิน top up หรือว่าได้รับเงินเพิ่มเข้ามานะครับเงินเยียวยาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทครับผมแล้วก็ สองพันแปดร้อย บาทนี้นะครับก็จะถูก อ่าแบ่งออกเป็นละเจ็ดร้อยบาทต่อสองเดือนก็เป็นแปดงวดด้วยกันโดยวันที่โอนก็คือโอนเข้าวันเดียวกันครับก็คือทุกวันศุกร์นะครับเริ่มตั้งแต่ศุกร์ที่ห้ากุมภาพันธ์จนถึงวันศุกร์ที่ยี่สิบหกมีนาคมหกสี่ครับผมแปดงวดด้วยกันครับรวมกับของเดิมนะครับก็จะเป็น เจ็ดพัน บาทครับผมถ้าพูดกันง่ายๆนะครับก็คือบัตรคนจนนะครับหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะครับจะได้รับเงินเติมเข้ามาในบัตรนะครับทุกวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์แบ่งเป็นแปดงวดด้วยกันโดยจะได้รับนะครับตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับศุกร์ที่ห้ากุมภาพันธ์จนถึงวันศุกร์นะครับที่ยี่สิบหกมีนาคมหกสี่ครับผมแล้วก็เงินที่เติมเข้ามาในบัตรนี้นะครับ สามารถใช้จ่ายได้นะครับสะสมได้แล้วก็ใช้จ่ายได้ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่ครับผมโดยผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับที่ได้รับเงินค่าซื้อสินค้าเดือนละแปดร้อยบาทนั้นนะครับก็จะได้รับเงินงวดละนะครับหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแปดงวดด้วยกันครับผมแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรคนจนแล้วก็ได้รับการเติมเงินเข้ามาในบัตรอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทต่อเดือนอยู่ก่อนแล้วนะครับก็จะได้รับการเติมเงินเข้ามาในบัตรทุกศุกร์นะครับ ศุกร์ละเจ็ดร้อยบาทครับผมงวดละเจ็ดร้อยบาทเป็นเวลาแปดงวดด้วยกันครับผมเช่นเดียวกันครับและเงินที่เติมเข้ามาในบัตรนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดนะครับภายในเดือนแต่ว่าสามารถสะสมได้นะครับไปจนถึงนะครับใช้จ่ายได้ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมท่านผู้ชมครับผู้ถือบัตรคนจนทุกคนนะครับที่มีบัตรจะได้รับการเติมเงินเข้ามาในบัตรทุกคนนะครับไม่เว้นสิทธิ์ใดๆนะครับนั่นหมายความว่าแม้ท่านจะเป็นประกันสังคมอะไรก็ตามนะครับหากมีบัตรคนจนแล้วท่านจะได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะแน่นอนครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านไม่ต้องกังวลโครงการเราชนะว่าท่านจะได้รับหรือไม่นะครับเบื้องต้นคือท่านได้รับแน่นอนครับผมและก็ไม่ต้องมีการลงทะเบียนใดๆนะครับเงินจะเติมเข้ามาในบัตรทันทีครับผมทุกวันศุกร์นะครับเริ่มวันที่ศุกร์วันที่ห้าเริ่มศุกร์ที่ห้ากุมภาพันธ์หกสี่ครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกมีนาคมหกสี่ครับผมแปดงวดด้วยกันครับก็สามารถสะสมซื้อสินค้าได้นะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่เลยทีเดียวครับก็ทยอยใช้กันนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในหมู่บ้านหรือว่าฐานรากของเรานะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมก็ก่อนจบคลิปกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ